ค่ะไปดูกิจกรรมของกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ได้จัดโครงการประสานสัมพันธ์กับชุมชน เพื่อสร้างมวลชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบค่ะ ส่งเสริมการสร้างภาพลักษณ์องค์กร การจัดโครงการดังกล่าวนะคะ เป็นภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้า ที่จะให้หน่วยงานภายใต้การกำกับดูแล ออกพบปะเสริมสร้างความเข้าใจกับนักเรียนในสถานศึกษา ตลอดจนแนะนำให้ความรู้ในเรื่องของวิชาชีพ แนะนำเรื่องโทษภัยของยาเสพติด เพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษา และชุมชนเขตบริเวณสถานศึกษา โดยมีแผนปฏิบัติต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือนค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ พันตำรวจโทรณรัตน์ ออมสินสมบูรณ์หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ กองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมด้วยพันตำรวจโทอภิสิทธิ์รอดน้อย รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจตำรวจยะลา เก้าหนึ่ง ได้นำเจ้าหน้าที่ชุดมวลชนสัมพันธ์ค่ะ ลงพื้นที่ปฏิบัติงานโรงเรียนสองแห่งในเขตอำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยจุดที่หนึ่งนะคะ ที่โรงเรียนบ้านบุรินทร์ ตำบลลิดลค่ะ มีนักเรียน สามสิบสาม คน มีครูและบุคลากร สิบ คน ส่วนจุดที่สองค่ะ ที่โรงเรียนบ้านลำใหม่ ตำบลลำใหม่ มีนักเรียน สี่สิบ คน และมีครูบุคลากร แปด คน ทั้งสองแห่งนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งค่ะ
ค่ะ อันหนึ่งนะคะต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยถือว่าสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาหรือว่า NBT YALA ของเราค่ะ โดยนางสาวอุทัยวรรณเดชสิงห์โสภาผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาในฐานะจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จิตอาสาภาคประชาชน ลงพื้นที่ทำกิจกรรมร่วมด้วยค่ะ ร่วมกับทางชุดปฏิบัติการด้วยเสริมสร้างความรู้ให้กับเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับการเป็นจิตอาสาหรือว่ากิจกรรมจิตอาสาค่ะ การรักสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ซึ่งจะเป็นการฝึกสอนในเรื่องของการมีมารยาทที่ดีงาม ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ยังได้รับการตอบรับนะคะ จากสถานศึกษาเป็นอย่างดีด้วย แล้วก็เด็กๆค่ะ ก็มีรอยยิ้มจากของรางวัลและขนมที่นำไปมอบให้ในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ